สวัสดีค่ะเพื่อนๆครูเกษตร Channel วันนี้นะคะครูทับทิมอยู่ที่แปลง มันสำปะหลังนะคะ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปก่อนหน้านะคะจะเห็นว่าแปลงมันสำปะหลังแปลงเนี้ยนะคะ ครูทับทิมเคย ถ่ายให้ดูนะคะตอนที่เราเก็บผลผลิตนะคะแล้วก็ตอนปลูกนะคะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะมาดูนะคะวิธีการนำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะมาใช้ในการฉีดพ่น แปลงมันสำปะหลังแปลงนี้นะคะเราไปดูเลยค่ะ ทีนี้ก็ครูทีมก็จะมาถ่ายให้ดูนะคะมาถ่ายให้เพื่อนดูหลังจากที่ เขาใช้ไปแล้วประมาณ น่าจะประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะคะเดือนสักอาทิตย์ละนะคะ เขาฉีดพ่นไปนะคะทีนี้ก็จะมาอัปเดตมาถ่ายให้ดูว่าความ เขียวของเขานี่นะคะ เพื่อนๆดูนะคะลำต้นเขานี่นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเท้าความว่าในคลิปก่อนหน้านี่นะคะแปลงมันสำปะหลังแปลงนี้นะคะ เกาะการปลูกนะคะ เราก็เอาต้นพันธุ์เขานี่นะคะ แช่ แช่ด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เพื่อนๆกลับไปดูคลิปก่อนหน้าได้ได้นะคะในครูเกษตร Channel นี่แหละนะคะ แช่ก็แล้วก็เอาขึ้นมาปลูกเนี่ยนะคะ จะเห็นว่าข้อข้อดีของเขานี่นะคะอันดับแรกเลยนะคะก็คือ เพื่อนๆจะเห็นว่า อัตราการเกิดเปอร์เซ็นต์ของการเกิดของของต้นมันสำปะหลังเนี่ยนะคะเพื่อนๆครูทับทิมให้ไปเกือบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เท่าที่สังเกตดูนะคะก็คือ ก็มีบ้างมีเกิดอยู่นะคะนี่แต่ว่า ถ้าเทียบนะคะเทียบกับ ปีก่อน หน้าที่เขาปลูกนะคะที่พี่อันนี้เป็นแปลงของพี่ชายนะคะพี่ชายมาปลูก นะคะ จะไม่เกิดขนาดนี้นะคะ มีอีกแปลงหนึ่งคุ้มทีมไม่ได้ไปถ่ายนะคะก็เอา จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปให้คุณลุงเขาเหมือนกันนะคะ คุณลุงเข้ามาช่วย มาช่วยแปลงนี่แหละนะเข้ามาเก็บผลผลิตนี่แหละเขาก็เลยถามว่าทำไมหัวมันสำปะหลังถึงหัวใหญ่ อ่าก็เลยเล่าให้เขาฟังบอกเขาว่าแช่ด้วยจุลินทรีย์ อ่าสังเคราะห์แสงมันอาจจะด้วยสภาวะดิน หรืออะไรเราก็ไม่ทราบนะคะ เราก็เลยอยาก เอ่อ เปรียบเทียบดูปีที่สองเราก็ใช้อีกนะทีนี้ปีนี้ก็เลยให้ให้พี่ชายเนี่ยค่ะ อาจจะเห็นภาพเนี่ยนะคะ ให้เขาฉีดพ่นนะคะ ปริมาณในการฉีดพ่นก็ ไม่ได้ กะเกณฑ์อะไรมากมายเพราะว่าเราเราเชื่อว่าเขาเป็น มันเขาไม่ใช่สารเคมีนะคะเขาก็จะกะกะประมาณเช่นถังสีฟ้าที่เพื่อนๆเห็นนี่เขาก็ เทลงไปเลยนะคะก็กะกะประมาณเอานะคะแล้วก็มาฉีดพ่นนะเพื่อนดูนะคะ อันนี้คือผ่านไปหนึ่งเดือนแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเราใช้จริงๆนะคะเพื่อน อ่า เอา <laughs> คือเราทำมาเยอะแล้วเราอยากลด ต้นทุน ให้กับพี่ชายนะคะที่ ทำแปลงมันสำปะหลังเนี่ยนะคะหรือพวกเพื่อนๆเองนะคะถ้า ไม่อยาก ใช้ปุ๋ยนะคะ ที่มันมีราคาแพงนะคะ แต่ที่เห็นชัดเจนแล้วนะคะคือเขาจะเกิด เยอะมากนะคะคือเขาจะไม่ค่อย บ้านเราเลยว่ามันมันถี่นะคะ บางทีมันจะว่างถ้าไม่เกิดนะคะ แต่อันนี้เท่าเท่าที่สังเกตเนี่ยเขาจะเกิดดีมากๆเลยนะคะ อาจจะด้วยเราแช่หรือเปล่าอีกแปลงหนึ่งก็เหมือนกันคุณลุงก็บอกว่าเกิดทุกต้นเลยนะคะ อ่ายังไม่ได้ไปชมแปลงนั้นเลยนะคะ ก็เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจากครูทีมเนี่ยไปนะคะก็ไม่ได้ขายได้อะไรนะคะเพื่อนก็ให้ไปนะคะ ให้เพื่อนๆให้คนรู้จักคนที่มาขอนะคะได้ไปใช้นะคะ อันนี้มันสำปะหลังแปลงนี้น่าจะอายุประมาณ อ่าสามเดือนเต็มแล้วนะคะสามเดือนเขาฉีดพ่นตั้งแต่เขาได้สองเดือนนะคะ ได้สองเดือน นะเพื่อนๆจะเห็นว่าเขาเขียวมากเลยนะคะ นะคะตะลึงตึงๆมากเลยนะคะเพื่อน ดูนะคะ อันนั้นเป็นแปลงข้างๆนะคะเขาปลูกก่อนเป็น สามสี่ห้าเดือนอยู่มั้งคะนะคะ นี่เราเพิ่งปลูกนะคะ เพิ่งปลูกนะอันนี้ก็ มา เล่าประสบการณ์จริงนะคะที่เขาทำจริงๆนะคะที่พี่ชายทำจริงก็อยากให้เพื่อนเอาไปทำนะคะ เพื่อนๆเกษตรกรนะคะที่ เป็นเป็นทางเลือกหนึ่งนะคะถามว่ามัน สู้สารเคมีไหมสู้ปุ๋ยเคมีไหมเราเราก็ ไม่กล้าการันตีเนาะแต่แต่เราเห็นว่าหนึ่งแหละมันลดต้นทุนเขานะคะ อันนี้เขาก็ มันสำปะหลังสี่ไร่นี่เขาก็ไม่ค่อยได้ลงทุนอะไรเยอะนะคะ ค่าไถ ค่าไถก็ หนึ่งพันประมาณนี้เนาะ ปุ๋ยเขาเขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยรองพื้นนะคะ อ่าเขาก็ใช้แค่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแหละมาแช่อ่า มาแช่อ่าต้นพันธุ์เขาแล้วก็ปลูก แล้วก็นี่แหละที่เขาให้เขามาฉีดพ่นด้วย อ่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่แหละนะคะ อ่าตอนนี้เขาก็ อ่าจะให้ดีนะคะเพื่อนให้เพื่อนฉีดตอนประมาณอย่าเกินสามโมงเช้านะคะเพราะใบเขาจะรับ อ่าปุ๋ยพวกนี้ได้ดีนะคะ นะคะ บางทีเรามีแต่เห็นแต่โฆษณา อ่า ที่เป็นยี่ห้อแพงๆเนาะแล้วก็มาฉีดพ่นเนี่ยก็ลองดูนะคะนะคะโอเคนะคะเพื่อนๆนะคะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะครูเกษตร Channel นะคะ ชมคลิปดีๆจากครูเกษตร Channel นะคะอ่าคลิปนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ